บี
ซื้อมากินเองนะคะ แต่ก็คือจะรีวิวให้แหละ ก็คือร้านซูชิเนาะ
ปั้นลี่นะครับ
ใบเตยเหรอ
ของโปรดเลย
อืม
ปั้นลี่ ร้านปั้นลี่ underscore bakery นะครับผม ให้มา โอ้ มีสปาเกตตี้ด้วยดิ
ว้าว อร่อยอ่ะ
เยอะจัดอะเยอะจัด เยอะมาก ขอบคุณนะครับที่เลี้ยงเราในมื้อนี้นะครับ อิ่มเลยแหละ วันนี้วันอาทิตย์ทำอะไรกันอยู่บ้าง
วันนี้รถไม่ติดเลย
ใช่ เหมือนคนเขาออกต่างจังหวัดกันเนาะ
อ๋อเหรอ ลอง weekend เหรอ
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่ไม่ลองไม่ลองแต่ว่าเขาไปทำอะไร เลือกตั้งอะไรสักอย่าง
อืมเหรอ
มั้งเห็นใครกระซิบบอก
พี่คิมทานอะไรคะ ทานสลัด สลัดแล้วก็ปลาดิบ
ผมจะกิน อะไรอะเหมือนขนมจีนอะแต่ไม่ใช่อะไรไม่รู้
ไม่ใช่เหรอ
อืม
คืออะไรอะ
อร่อยบี บีชอบแน่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
ไม่เผ็ดเลย
What is it?
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เหมือนขนมจีนแต่ว่าไม่ใช่
ปากเว้ยชื่ออะไรนะ พาข้าวหอม
อ๋อเออใช่เส้นแบนๆ เส้นเหมือนเส้น
อืม
เส้นเล็กอะ ไม่ได้ไม่ใช่เส้นขนมจีน
เออ เหมือนเส้นเล็ก แต่ก็ไม่ใช่เส้นเล็ก
ไม่ใช่ คือ texture เหมือนขนมจีน
อ่ะ ชิมชิมกัน
อืม
เออ อร่อยนะ
อืม เหมือนขนมจีนน้ำยาที่ไม่เผ็ดอะ
อืม
ที่เป็นถั่วๆมีความรสชาติแบบถั่วๆด้วย
อร่อยนะเนี่ย
อุ้ยอะไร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 
มีข้าวตัง
อืม
ข้าวตัง อุ้ย กินกันอย่างนี้ฮะ
อุ้ย อร่อยมากอะ
อืม
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงๆ
เขาบอกว่าให้ทำอะไร
อันนี้ proudly to review
ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลย รู้จักไหม
อืม
เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ย คือคือแบบกินทุกอย่างเงียบหมด แต่มีมีแต่เสียงกินอะไรเงี้ยนึกออกปะแบบ
อ๋อไอ้ไมโครโฟน
เออ like
อื
ใช่
ม
เนี่ยอย่างนี้นะเราต้องทำให้มันมีเสียงแบบ เดี๋ยวออกจมูก เดี๋ยวพุ่งออกจมูกออกอร่อยมาก เย็นนี้ว่าจะไม่กินข้าวแต่พี่พี่มายั่วได้ไงอ๋อกินเถอะ
กินเถอะ จริงๆวันนี้ก็ว่าจะไม่กินข้าวเย็นเหมือนกัน
กินเถอะ
มาเราอยู่เป็นเพื่อนค่ะ กินค่ะวันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์กินได้
อืมวันไหนกินไม่ได้
นอกนั้นกินได้หมด <laughs> กินได้ทุกวัน
กินได้เรามีตัวช่วยคิมเบอร์ไลท์ไง
อืม เฮ้ยใครของให้ด้วยอ่ะ
คิมเบอร์ไลท์คุมไว้ กินคุม คิมสวยจังเลยค่ะ จ้ะช่วยกันทำเสียงน่ารัก
ขอบคุณค่ะ น้องหิวเลย Hello Philippines
Hello
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาคิม ขอขอเมนูข้าวเย็น อะไรนะ
สลัด
อ่านไม่ออก
อ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ กัดผักให้ฟัง
โอ้โห
อือหือ
ทำอะไรได้อีก
อืม
ทำอะไรได้อีก
อ่ะทีมอันนี้อ่ะบีทีมอันนี้
อันนี้เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดครับ
วันนี้ว่าจะไม่กินแป้งนะ
นิดนึง
อุ๊ย มันพังตั้งแต่เส้นนี้ละ อืม อืม
อร่อยนะนะ
Lovely
อืม รอแป๊บไปเอาข้าวมากินก่อน คู่นี้กินอะไรก็ดูอร่อยไปหมด ใช่ครับ เราทั้งคู่ชอบกินครับ
เพราะว่าเราหิวตลอดค่ะ
เราหิวตลอดเวลา
Hi Cambodia อืม so lovely พี่คิมสวยมากเลย ขอบคุณค่ะ Can you speak English? พี่คิมมีวิธี diet ไหม
อืมพูดสิ
มีวิธี diet ค่ะ ก็คือเวเวลาที่คิมกินเยอะๆ ตอนเย็นอย่างสมมติว่าช่วงนี้เราก็เจอกับแบบเพื่อนฝูงตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไปข้างนอกบ่อยมาก
เราก็จะกินนั่นแหละ แต่ว่าอีกวันหนึ่งอ่ะ เราก็จะพยายาม fasting
ทำ ไอ เอฟ เหรอ
อืม พยายามทำไอ
ไอเอฟกับ fasting เหมือนกันไหม
เอฟ เหมือนกัน เหมือนกัน
แล้วทำไมเขาไม่เรียกเอาเดียวกันเหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามทำ ไอ เอฟ
อืม
ให้ครบแบบ สิบหก ชั่วโมง แล้วก็เปลี่ยนไปกินแบบข้าวเที่ยงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออข้ามไปเลยแบบ
ข้ามข้ามมื้อเช้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
กินอีกทีเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ แล้วก็ ก็จะพยายามกินให้อยู่ในช่วงแบบห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม หลังหกโมงไม่กินถูกไหม
อืม ใช่
แต่นี่เออหกโมงทันอยู่
อืม แต่วันนี้ก็กินสองมื้อนะ
ใช่
เมื่อเช้ากินคิมบาไลท์เพราะว่าเมื่อคืนเรากินหนัก <laughs> เราไปกินซูริงมา กินหนัก
อืม
ก็จะพยายาม balance แบบเนี้ย พยายาม balance ไม่ใช่กินหนักทุกมื้อ ไม่ใช่กินหนักทุกวัน เนาะ อืม
เมื่อกี้เห็นคำถามฝนตกไหมยังมีพื้นที่ที่ฝนตกด้วยเหรอครับช่วงนี้เออมีให้วันก่อนที่เขาขับกลับบ้านมาแล้วฝนตกแต่ในเมืองไม่ตก
ยังไม่ตกอ่ะ อืม ทำไมวันนี้ตามี glitter ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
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 วันนี้ทาอายแชโดว์เหรอใครแต่งหน้าให้นี่ แม่มนเหรอแม่ปุ๋ยเหรออ๋อ
ปุ๋ย ปุ๋ย
โอ้ย มี glitter นะจ๊ะเด้อ
เหรอ <laughs> เหรอไม่รู้
อ๋อหน้าเงาที่เห็นหน้าเงาคือ glitter
อื ม
อ๋อ ผู้ชายก็ถ่ายอายแชโดว์ได้นะ
ทาทาไปเถอะเหมือนกันอะอยากให้พี่หมากทำคลิป one day with เคนเคน
กับเฮียโห
อ๋อกับ <laughs> โอ้เคนเคนตอนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
นั่งเด็กน่ารักมาก หลงมากๆอานี่คือตายไปเลยเนาะ
โอ้โห น่ารักมากๆเออเจอกันปุ๊บก็แบบฮักฮักเนาะ
อืม heart
กอด
love you อย่างเงี้ย
แล้วตัวแบบแน่นมาก
อ้วนมาก ว่าทอมเลี้ยง
ทอมเลี้ยงดีมากใช่
เก่งอะทอมกับพี่ปุ๊กกี้เลี้ยงดีอะเลี้ยงเคนเคนน่ารักมาก
เราเป็นแฟนคลับเคนเคน
ใช่ นางนางพูดได้แบบสองภาษาเลยตอนนี้
เออเก่งมากเลยอ่ะ
เป็นแบบ bilingual เลย โดยธรรมชาติ
อ่ะทอมไปทอมเปิดที่เลี้ยงเด็กเหรอะ
<laughs>
<laughs> เลี้ยงดีดี
ใช่ สรุปเปิด
อืม
สำนักงาน
ดีนะ
Hello, Myanmar.
มิงกะลาบา
อิงกะลาบา
มาคิม hello hello why so pretty คิม
Thank you.
อืม
Okay, let's translate it to English.
อ่า
What are we doing right now?
we are we are
We're having dinner, no?
we having dinner.
Because it's six o'clock here in Thailand right now, and we're having dinner. Thank you to uh, Pimark's fans.
Fan เออเอา our fans
Our fans too, our M K fans.
yeah
Okay, thank you very much นะคะ
อืม
Thank you for all the food for today because Pimark just went to an event ใช่ไหมคะ
ครับ
And that's and he saw all our fans today.
อือฮึ
So thank you for our dinner. What is your least favorite food? Good. What is your least favorite food? อะไรคืออาหารที่ไม่ชอบที่สุด
โหอาหารที่ไม่ชอบที่สุดเลยเหรอ อะไรอ่ะ
มะเขือเทศ
อ่าใช่ I don't like
He hates he hates tomato.
I don't like tomato.
I hate um bean sprouts. Bean sprouts ถั่วงอก
ถั่วงอก bean sprout
ถั่วงอกกับใบเตย What's ใบเตย in English? It's this green leaf ใช่ไหม It's it's like a type of, is it a vegetable?
อ่า
It's a vegetable.
yes it's yes.
Yeah, I hate it so much. Bon appetit. Thank you. มีเด็กแอบมองข้างหลังค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้เปล่า
อ๋อ
เฮ้ย ตัวนี้เปล่า
ใช่
ตัวนี้เขากล้องเลย
ใช่คนนี้หรือเปล่า
<laughs> ตัวนี้ใช่ไหม นั่งยิ้มอยู่เนี่ยหืมอะไรพี่เมอร์
เมื่อกี้คือแบบบอกเด็ก
พี่เมอร์นั่งยิ้มอยู่ข้างหลัง
พี่เมอร์คะ โอ้ยพี่เมอร์น้ำลายหกเต็มเลยลูก
หิวอะครับ
เปียกไปหมดเลยลูกโอ้นี่โอ้นี่นี่
Say hi.
I I he's sick. Hammer is a bit sick. He's coughing
อืม
for how many days now? Four or five days, huh? Yeah. ยังไม่ค่อยสบาย หายไวๆนะครับ อากาศเปลี่ยน
ขาดเปลี่ยน ทุกคนป่วย
ใช่วือวือ
โอ้ยวาซาบิ ตกใจนึกว่าเด็กที่ไหน <laughs> ทานอะไรกันคะ นี่แหละครับ ทานมื้อเย็นครับ ที่เราได้มาจากแฟนๆนะครับ
มีใครอยากจะถามอะไรไหมคะ
อืม
What breed is your dog? Is the dog Pom Pomeranian ค่ะ Pomeranian. A black Pomeranian. And a very fat one. พี่มาไปเดินป่าวันไหนคะ พี่มาไปเดินป่าวันไหนคะ
เอ่อต้นเดือนครับ ขอลาไปห้าวัน ขออนุญาตเข้าป่าห้าวัน อยู่ได้ไหมจ๊ะ
ขออนุญาตอะไร บีบอกว่า เขาไปป่าห้าวันนะ <laughs> เขาไปป่าห้าวัน ไม่ได้ขออะไรเลย
เข้าป่า เอา นะ
Say my name in English.
อ่ะ
Shan Chandani
ฉันดีบานเดีย
Bandia. Okay. How long you and Mark been together, Kim?
For eight, eight years.
For eight years. And on and on and on.
And yeah. <laughs>
And forever.
Yes.
ผักติดฟันอ้วน
เห็นเหรอไม่เห็นหรอก
เห็น
เขาไม่เห็นหรอก
เขาเห็นเนี่ย
<laughs> ทั้งมันกินกินไม่เสร็จ
You look good together. Love you both so much. Love you too. Thank you. Pete, say Filipino word. You tell me, please.
เอ
<laughs>
อ Tell me some.
Tell me one word.
อืม
How do you say mm, how do you say dinner?
เมื่อวานอืม
อืม
อืม
เมื่อวานอะไรคะ
เมื่อวานที่หมากไปเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือเปล่าครับเพิ่งมาไปมาวันนี้ครับเมื่อวานไม่ใช่หมากครับ
อืม
เมื่อวานเจมส์
เจมาเหรอ
งานเดียวกันใช่
อ๋อเหรอ
เจมส์เจมส์อืม
อืม
อืมอร่อยนะเนี่ย
อร่อยมากเลยอันเนี้ยเขาชอบอันนี้มาก
อืม ชื่ออะไรนะพาข้าวหอมครับ
ใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเมนูอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ มันเหมือนขนมจีน
เออ
มื้อไหนคะเนี่ย มื้อเย็นเลยค่ะ
มื้อเย็นจ้ะ
เมื่อไหร่จะมาจันทบุรีคะอู้อยากไปมาก เอ็ม เค แฟนคลับต่างชาติเยอะมาก จริงๆอะค่ะ นี่พยายามที่จะแบบแปลเป็นภาษาอังกฤษ
อืมอืมอร่อยช่วงนี้แบบอากาศเริ่มเย็นลงอีกแล้วนะจริงปะ
อืม พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ช่วงเนี้ย
อ๋อ
เมื่อเช้าเขาก็ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะ
เมื่อวานเขาไป fitting นั่งข้างนอกกินข้าวอยู่
อืม
หนาวเลยอ่ะ
อืม
หนาว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่เขาใส่ชุดแบบบางด้วย
อืม
หนาวแบบลมลม
fitting เรื่องอะไรครับ
เฮ้ย
บอกไม่ได้ครับ
หมอหลวงค่ะบอกแล้วบอกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยรูปเพราะ
ไหนบอกแล้ว อ่า
fitting เมื่อวานคือการ fitting รอบสองค่ะ จริงๆแล้ว เราฟิตไปแล้วรอบหนึ่ง
เปล่าพี่ชูเขาเรียกไปคุยเล่นเฉยๆไม่ได้รอบสองหรอกใช่ไหม
เออจริงๆ ใช่ใช่เสร็จแล้วไม่ปล่อยนะ เอาเอาเอาอะไรอ่ะ
มีใส่วาซาบิเยอะ ฮู้
I'm sorry
อะไรอีกอะ
อืม
อ่านอ่านไม่ออกแล้ว คุยอะไรกันดี
มาหาวเอ่อนามิน คาโย
อืมอยากอยากเห็นพี่คิมพี่หมากเล่นละครคู่กันอีก
อืม
ครับรอช่องเขาจัดจัดแจงครับผม
ใช่ อืม เมนูไหนอร่อยสุดคะ เมนูไหนอร่อยสุดคะ
ยกให้อันนี้นะ ยกให้อันนี้นะ
อืม เขาชอบอันนี้เหมือนกันนะ
คืออะไรอ่ะ มันอยู่ในเนี้ยพี่นกแก้วเขาฝากมาลองเข้าไปดูใน ไอ จี ก็ได้นะครับนะ ไอ จี พาข้าวหอม นะพาข้าวหอมเนี่ยเขียนอย่างเงี้ยอ่ะ อ่ะไป ลองดู
ลองไปดูกันนะคะ
นี่เขาให้มาหลายอย่างมากเลยมีน้ำจิ้มอะไร เต็ม
What time is it in your country? It's now six
now six <coughs> and ten
six past ten.
อืม
Six past ten.
พี เอ็ม
Yes, P M. โอ้ยภาษาเอียงนี่อ่านไม่ออก เห็นคุณทำหน้าน่ารักได้ไหม อยากได้ภาพอะไรนะ Say hi to Cambodia, Myanmar, international fans. Hi to everyone in every country.
อืม มีเอานี้ไหม
ฮะ
เอานี้ไหม
ไม่จริง ขอตั้งแกะ
ผมว่าจะกินแบบ เล่นๆนะจริงจังไปละหมดแล้วเนี่ย ตลอดเลย หมากคิมชิมให้
เออ มาคิมชิมให้ไม่ได้ถ่ายเลยช่วงนี้คือกลับมาทำงานแล้ว
เออเรากลับมาทำงานแล้วนะ
เรากลับมาทำงานแล้วเราแบบ
ใช่เราก็เลย
ไม่ว่างเลย
ใช่ ก็จะเป็นอย่างนี้แทนที่แบบ ใครให้อะไรมาเนาะ ได้อะไรมากินบ้างกลับบ้าน หรือกินในรถเขาก็ถ่ายในรถตอนเออ
เออ แล้ววันนี้ไม่ได้ไลฟ์ในรถหรอ
ก็รอมากินข้าวกับบีเนี่ยค่ะ
อ้าว เหรอครับ
ครับ
อันนี้ก็อร่อยนะ
อืม
อร่อยมาก
ข้าวตัง
คือไม่เผ็ดเลยสักอย่างอ่ะ มี มีเวอร์
บีล่าสุดเจอแฟนคลับเมื่อไหร่ อ๋อ ได้ไปงานไอ้นั้นนี่ใช่ไหม
น่าโอ้เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอ
อ๋อเหรอพรุ่งนี้งานที่ไหน
อืม ที่เดิม <laughs> ตึกสมูทอี
อืม
เจอกันนะคะ อืม ตอนประมาณหกโมง
หกโมงเช้าเหรอครับ
เย็น ใครไปอีเวนต์หกโมงเช้า Godfather มา
เฮ้ยสวัสดีครับ
โย สวัสดีค่ะ
คุณอัมพลใช่ไหมคุณอัมพล
คุณเอาเหรอ
ใช่ไหม ก็ไม่รู้อะเห็นตอนนั้นเราลงรูปคู่กับแกแล้ว มีแต่คนเรียกแบบ เฮ้ย คุณอัมพล
อ๋อ
อื ม
เออ ละครดัง ละครดัง Do you have cat? No. No cats. But we love cats. But we don't have a cat.
อืม
Have a plan visit Indonesia? We have plans. We're trying to, we want to visit every country in this world. But we can't fly right now. Mm-hmm. มีใครมีคำถามอะไรไหม Do you have any questions that you want to ask us? We're, we're happy to answer every question. ขอสามท่าหน่อย ขอแคป หนึ่ง สอง อุ้ย พุงออก
พี่ก๊อตบอกน่ากิน
แล้วก็สาม
อะไรอ่ะเต็มหมดเลยพี่
อีกท่าหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ท่าอะไรอ่ะ <laughs> เห็นตอนนี้เขาฮิตท่านี้กัน
อะไรคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ เอ้ย
เขาต้องอย่างงี้ป่ะเออใช่วันนี้แฟนคลับก็อันเนี้ย
ยังไงวะ อย่างนี้อย่างนี้ ไปกับอะไรทำเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เขาทำให้นี้
ใช่มันเป็นท่าแบบ
เขาก็เลยนึกว่าแบบ
ของเกาหลีอ่ะ
เขาก็เลยทำอย่างนี้ เขาเลยทำแบบ ต่ำๆเพื่อที่แบบเหมือนเขาจะเอาไปเอามือเขาไป เอามือใครก็ได้ไปไปอีกครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกไม่ไม่ต้องเอาไว้ตรงนี้
อ่า ใช่ ต้องเอาไว้ตรงนี้
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
Hi.
ไง
Notice M E
วันอาทิตย์วันนี้ก็หลายคนก็
คืออะไร
อยู่บ้านกันนะครับ กินข้องกินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปเดินย่อยออกกำลังบ้างเนาะ
ใช่
ขยับตัวบ้างนะ
เดี๋ยววันนี้เราไปเดินกันเนาะ
ก็ ใช่ใช่อากาศดีอากาศดี ฝุ่นน้อย
เออ แปลกมาก แต่วันนี้ดูเหมือนฝุ่นเยอะ
อืม
มันเห็นมันเทาๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ฝุ่นเลย ช่วงนี้ดูซีรีส์เรื่องอะไรคะ
อืมยู
อืม แต่ดูแล้วมันเครียดๆเนาะ
ดูเครียดๆเนาะอืมดูแล้วแบบอืม
ดูแล้วไม่แบบ ดูแล้วแบบโรคโรคจิตอะ
เราจะ เราจะเป็นโรคจิตหรือเปล่า <laughs> แต่ก็เขาทำดีนะตั้งใจคือแบบ ภาพสวยมากอะยูอะใช้เลนส์อะไรก็ไม่รู้ แบบมันจะเบลอๆหน่อยหรือตาไม่ดีเนี่ย
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่แบบติดมากเลยตอนเนี้ย
อ่า
คือเกมล่าทรชน
โอ้ยโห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 ย
แบบละครอะไรอ่ะ
โหยละครบ้าเลยเนี่ย
ดีแบบดีเวอ
เฮ้ย
ร์
ไง
นักแสดงเล่นดีมาก
ฮะเขาเหรอ
นางเอก
อืม ดีดี
พี่นกก็เล่นดี
พี่นกออกมาเท่ตลอดเลยอะ
ทั้งสอง ทั้งพี่นกหญิงพี่นกชายเลย
Can you both say my name please Chris Chow อ่าไม่ทัน จะมีอีเวนต์คู่อีกไหม ก็ ผมว่าผมเชื่อนะว่าถ้าสมมุติว่าอะไรทุกอย่างมันคลาย เนอะ
อืม
ใช่ไหมเอ่อพวกเอ่ออีเวนต์เขาคงกล้าจัดแล้วก็ได้มาเจอกันนะครับเนาะ
ใช่ก็อยากเจอแฟนคลับ บ่อยๆเหมือนกันวันนั้นเจอแล้วแบบ
อืมอ่า
เอาจริงๆนะคือกำลัง กำลังเมาส์กันมันเลยอะ
เมาส์กลับ
กับแฟนคลับอะแล้วต้องกลับแล้วอะ
เออ
อยากเมาส์นาน
อ๋อ อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ เออ YouTube Landmark นะครับ
ๆอืม
Part ทู
มาดูออกแล้ว
เออ Part ทู เออ B B B
อืม
B ลองพูดภาษาอังกฤษหน่อยสิ
อืม Don't forget to watch um Landmark on YouTube channel.
Yes on YouTube
Press subscribe and กดกิ่ง ภาษาอังกฤษคืออะไร ใน YouTube แบบ
Ring Bell
ring, ring the bell.
เออ ไม่รู้
Yeah, please subscribe and um, please watch
อืม
Landmark. It's the second part that we went to uh,
ไอซ์แลนด์อะ
Island.
ไอร์แลนด์
Mm, Island. We went to อะไรนะ
สมุย
สมุย อันนั้นคือสมุยเหรอ ไม่ใช่พังงาน
พะงันพะงัน เออ
Yeah, we went to South Thailand for ten days. And the second part is already now has already now released on Landmark channel on YouTube. So don't forget to subscribe and watch it นะคะ Mm. Will there be part three? No, <laughs> it's the end of the trip already. <laughs> Part three is coming soon ใช่ไหม
Yes yes yes
He's gonna go to uh, he's gonna go trekking.
In
In Thailand ลอง
Kanchanaburi.
in Thailand บอก in Thailand นี่แหละ
In Thailand. Mm-hmm. But I'm not gonna go this time. Mm-hmm. Watching from Myanmar. แฟน มีแต่แฟนคลับอินเตอร์แฟนคลับไทยเราไปไหนเนี่ย
อืม เนาะ
<laughs> ใกล้ถึงวันเกิด หนูแล้วพี่ๆสองคนอวยพรให้หน่อย
อ้าว Happy birthday to you
Happy birthday to you.
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
ค่ะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะคะ
YouTube Channel
Yes, YouTube channel ชื่อว่า
เอ่อ
Landmark
Land Landmark
อืม Landmark
please subscribe พูดไม่คล่องเลย
สับตะไคร้ Kimmy, you look in a bad mood. Oh, yeah.
ฮะ
I do look in a bad mood. I'm eating.
<laughs>
<laughs> I am eating. แฟนคลับไทย
หิวข้าว
หิวข้าว
โอเค เอาล่ะ เอาล่ะ วันนี้เรามากินโชว์แล้ว
ไม่เรามารีวิวค่ะรีวิวอาหารที่แฟนคลับส่งมาให้เรา
รีวิว
แล้วก็รีวิวทั้งอาหารที่เราซื้อเองด้วย
เต็มโต๊ะไปหมดเลย ไม่หยิบมาแบบไม่มีที่วางแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้ที่แฟนๆไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร้องเพลงนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นงานของคิมมี่เขานะครับ ก็ไปเจอน้องคิมได้นะครับผม เอ่อมีอะไรจะฝากอีกรูป fitting ของบีก็รอนะครับ รอช่องก็ปล่อยมาแล้วกัน
รอไปก่อน
ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะ
แต่น่ารักมาก
อ่า
บอกเลยว่านักแสดงคือเยอะมาก
อืม
แล้วก็ทุกคนก็คือน่ารักมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นได้เห็นแบบ ภาพแล้วอ่ะ เออ รอลุ้นไปด้วย
ครับ
แล้วของบีล่ะคะ เมื่อไหร่จะ fitting
ของเขาคิว fitting อ่ะ คือเลื่อนไง จริงๆมันต้องฟิตสิ้นเดือนนี้คือสามสิบแต่ว่าเลื่อน
อืม
เลื่อนไปเป็นเดือนหน้านะครับ ก็เร็วๆนี้ใช่
โอ้ก็ใกล้แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูรูปกัน
อืม เนี่ยโอเคไปแล้วเนาะ
ไปแล้วกินต่อ
ไปละ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่น โอเค
โอเค บ๊ายบาย
ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับอาหาร ขอบคุณสำหรับการไปติดตามที่อีเวนต์ ขอบคุณที่ดูนี่ด้วยนะครับ
อืม
โอเค เจอกัน